หยกศิวลึงค่ะหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลก เป็นหยกแท้เลยนะคะ อันนี้เป็นหยกพม่าค่ะ แล้วก็ไปทำพิธีปลุกเสกนะคะ ที่ประเทศอินเดียค่ะ แล้วก็อันเนี้ยเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าเป็นหยกศิวลึงค่ะหนึ่งเดียวในโลกที่ประดับด้วยอัญมณีแล้วก็เป็นขนาดใหญ่ที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับเป็นทองคำแท้เลยแล้วอันไหนสิบแปดกะรัตครับเม็ดไหนครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นในส่วนของทับทิมนะคะ จะเป็นตรงกลางค่ะ จะเป็นทับทิมค่ะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยไข่มุกค่ะ ไข่มุกของเราก็เป็นเซาซีนะคะ จะเป็นทรงบาร็อกทั้งหมดเลย ก็คือเป็นรูปทรงที่จะไม่ได้เป็นวงกลมอะค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นวงมนๆค่ะ
ครับ อ๋อเป็นเรียกว่าเป็นทรงธรรมชาติเขาเรียกว่าทรงบาล็อก
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
ก็จะเป็นอันนี้หมดเลย
ครับแล้วไหนมรกตครับ
จะเป็นสีเขียวๆที่แซมอยู่ตามจุดต่างๆค่ะ
อ๋อครับ
แล้วองค์ศิวลึงค์นี้ผ่านพิธีอะไรมาบ้างครับ
ก่อนที่จะสร้างที่โรงแรมค่ะ ก็มีพราหมณ์มาบวงสรวงค่ะเจ็ดวันนะคะ
ครับ
ก็แล้วก็ก็มามาประดิษฐานที่นี่ค่ะ
สนับสนุนโดย